ตอนที่ 3033 ผลไม้เพิ่มอายุขัยโคม หลังจากที่เสือร้ายอีกตัวหนึ่งร่วงตกลงมาจากกลางอากาศมันนอนหมดสภาพอยู่บนพื้น ขยับไม่ได้อยู่นานได้แต่ส่งเสียงครางจากลำคอ ดวงตาคู่นั้นจ้องเฟิ่งจิวในชุดสีเขียวด้วยสายตาตะลึงลาน ทางนั้นเสือร้ายที่ถูกเฟิ่งจิวซ้อม ส่งเสียงโหยหวนสุดท้ายก็เอ่ยปากร้องขอชีวิตอย่างทนไม่ไหว อย่าตีอีกเลย อย่าตีเลยว่าอย่างไร ตามข้ากลับไปเฝ้าประตูดีหรือไม่ เฟิ่งจิวหยุดซ้อมก่อนจะใช้มือข้างหนึ่งตบหัวที่หมอบอยู่บนพื้นเบาๆ เสือสองตัวนี้ตัวหนึ่งเป็นผู้ตัวหนึ่งเป็นเมีย ซ้ำยังเป็นสัตว์ร้ายระดับสัตว์เทวะแล้วด้วย เหมาะจะพากลับไปด้วยที่สุดแล้ว พวกเราเป็นเสือหนำซ้ำยังเป็นเสือร้ายระดับสัตว์เทวะด้วย พวกเราไม่ใช่หมาเสียหน่อยทำไมต้องให้พวกข้าไปเฝ้าประตูด้วย เสือตัวผู้คัดค้านเสียงเบาน้ำเสียงเบาลงเรื่อยๆทว่าพอมาถึงประโยคสุดท้ายกลับไม่กล้าพูดอีกอยากหนีแต่ก็จนใจที่แรงกดดันของอีกฝ่ายแข็งแกร่งจนหนีไม่ได้ พวกมันไม่เข้าใจทำไมที่นี่ถึงมีคนโรคจิตอย่างนี้อยู่ด้วย ที่มนุษย์คนนี้มีกลิ่นอายแข็งแกร่งก็เรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือบนตัวมนุษย์คนนี้มีแรงกดดันของสัตว์เทวะโบราณอยู่ด้วย ที่มนุษย์คนนี้มีกลิ่นอายแข็งแกร่งก็เรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือบนตัวมนุษย์คนนั้นมีแรงกดดันของสัตว์เทวะโบราณอยู่ด้วย หากอีกฝ่ายมีวรยุทธ์แข็งแกร่งอย่างเดียวพวกมันอาจลองทุ่มสุดตัวเพื่อสู้กับอีกฝ่ายได้ แต่พอเจอแรงกดดันของสัตว์เทวะโบราณเข้า พวกมันไม่มีกำลังต่อสู้เลยแม้แต่น้อย ถึงแม้พวกมันจะเป็นสัตว์เทวะ แต่พอเผชิญหน้ากับสัตว์เทวะโบราณพวกมันก็หมดหนทาง มันเป็นการยอมศิโรราบที่มาจากก้นบึ้งหัวใจ เรียกได้ว่าอยากจะหมอบกราบอีกฝ่ายเลยทีเดียว สัตว์เทวะโบราณคือสิ่งที่มีชีวิตที่ทำให้สัตว์ร้ายทั้งปวงไม่กล้าเหิมเกริมอย่างจะต้องคิดอีกหรือ เสียงของเฟิ่งจิวยังคงเอ่ยเชยเหมือนไม่ยี่ระเหมือนเดิม แต่กลับทำให้สัตว์เทวะสองตัวนั้นสะท้านไปทั้งตัวก่อนจะรีบพูดขึ้นว่าพวกข้ายินดีติดตามนายท่าน ยินดีฟังคำสั่งของนายท่านแล้ว อย่างนี้สิเด็กดี เฟิ่งจิวเผยรอยยิ้มอย่างพึงพอใจออกมา เธอเหลือบมองสัตว์ร้ายที่เหลือแวบหนึ่งยังไม่ไสหัวไปอีก สัตว์ร้ายพวกนั้นสาวเท้าวิ่งหนีด้วยความกลัวอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวก็หายวับไม่เห็นร่องรอยแล้ว เหลือไว้เพียงกลุ่มคนในเกราะป้องกันที่กำลังอ้าปากตาค้างอยู่ เฟิงจิวเดินเอามือไขว้หลังไปทางเกราะป้องกัน เธอมองชายหนุ่มหลายคนที่บาดเจ็บสาหัส รวมถึงหญิงสาวสองคนที่ถือดาบป้องกันอย่างระแวดระวังในสภาพรอยเลือดกระดำกระด่าง พวกเจ้าเป็นศิษย์สำนักเซียนดาราคามหรือ พวกเขาได้ยินจึงได้สติหญิงสาวสองคนประสานมือคารวะขอบคุณ ขอบคุณอาวุโสที่ช่วยชีวิต พวกเราล้วนเป็นศิษย์สำนักเซียนดาราคาม ภายหน้าพวกเราจะตอบแทนอย่างแน่นอน เฟิ่งจิวยกมือจิ้มไปข้างหน้า เสียงเกราะป้องกันแตกดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ เธอก้าวไปข้างหน้าเหลือบมองกลุ่มชายหนุ่มที่นั่งพิงกันก่อนพูดขึ้นว่า ดูแล้วบาดเจ็บไม่เบาเลยนี่ นอกจากรอยกรงเล็บจากสัตว์ร้ายยังมีร่องรอยการโจมตีอย่างอื่นด้วย เธอหยุดพูดไปครู่หนึ่งก่อนเหลือบมองพวกเขาแวบหนึ่งก่อนจะถามอย่างไม่ยี่หระว่าพวกเจ้าไปก่อเรื่องอะไรมานายท่าน พวกเขาลักลอบเด็ดผลเพิ่มอายุขัย ที่พวกข้าเฝ้ามา100 ปี เสือตัวผู้พูดขึ้นจ้องด้วยสายตาคมกุนั้นด้วยสายตาไม่พอใจ หญิงสาวสองคนนั้นกลืนน้ำลายพลางมองเฟิ่งจิวด้วยสายตาระแวดระวังวรยุทธ์ของคนคนนี้แข็งแกร่งขนาดนี้หากเขาคิดจะแย่งผลเพิ่มอายุขัยที่พวกเขาสู้อุตส่าห์เด็ดมาอย่างยากลำบาก พวกเขาต้องขัดขืนไม่ได้แน่ เวลานี้เองชายเย็นชาคนนั้นมองเฟิ่งจิวแวบหนึ่งก่อนหันไปพูดกับหญิงหนึ่งในสองคนนั้นว่าศิษย์น้องมู่อาวุโสท่านนี้ช่วยชีวิตพวกเราไว้ เรามอบผลเพิ่มอายุขัยให้เขาเถอะเอ่ยจบ เขาก็หันไปมองเฟิ่งจิวบุญคุณที่ช่วยชีวิตไม่อาจทดแทนอาวุโสโปรดรับผลเพิ่มอายุขัยไว้ด้วย ตอนที่ 3034 ต้นผลเพิ่มอายุขัยเฟิ่งจิวหยักยิ้มมุมปาก เธอยืนดูหญิงสาวคนนั้นเอากล่องใบหนึ่งออกมาเปิดและยื่นมาให้ตรงหน้าเธออาวุโสนี่คือผลเพิ่มอายุขัยเฟิ่งจิวชำเลืองมองแวบหนึ่งเห็นว่าผลไม้ที่อยู่ในกล่องมีขนาดเท่ากำปั้นสีม่วงสลับขาวพลังวิญญาณไหลเวียนรอบผลกลิ่นหอมลอยมาแตะจมูกชวนน้ำลายไหลยิ่งนักเธอเหลือบมองชายเย็นชาด้วยสายตาที่เหมือนจะยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้มลอบขำในใจผู้ชายคนนี้กังวลว่าเธอจะฆ่าพวกเขาเพื่อชิงผลเพิ่มอายุขัยจึงได้ชิงมอบผลไม้เพิ่มอายุขัยให้เธอก่อนเพื่อที่เธอจะได้ไว้ชีวิตพวกเขาจำต้องบอกว่าคนคนนี้นับว่าฉลาดหากเป็นคนอื่นอาจฆ่าพวกเขาเพื่อชิงผลเพิ่มอายุขัยจริงๆแต่แค่ผลเพิ่มอายุขัยแค่2ลูกเธอไม่เห็นอยู่ในสายตาเท่าใดนักเฟิงจิวกล่าวว่าเก็บไว้เถอะเทียบกับผลเพิ่มอายุขัย2ลูกข้าชอบจำพวกอาวุธวิเศษมากกว่าบุญคุณที่ช่วยชีวิตนะสามารถทดแทนได้ด้วยอาวุธวิเศษด้วยนะรู้หรือไม่พวกเขาตะลึงค้างคนคนนี้ไม่เอาผลเพิ่มอายุขัยหรือเขาไม่รู้ว่าผลเพิ่มอายุขัยเป็นผลไม้วิญญาณที่ล้ำค่าขนาดไหนนั่นคือผลไม้วิญญาณที่สามารถต่ออายุขัยและเพิ่มวรยุทธ์ได้เชียวนะใช้เวลาถึง500 ปีกว่าจะออกดอกออกผลทรัพย์สมบัติทั่วไปเทียบได้เสียที่ไหนท่านไม่เอาผลเพิ่มอายุขัยหรือหญิงสาวแซ่มู่ตะลึงงันนางตั้งตัวไม่ทันเฟิงจิวมองนางก่อนบอกว่ายังไม่ไปช่วยพวกเขาทำแผลอีกหากยังมัวเสียเวลาพวกเขาจะตายเอาได้นะหญิงสาวคนนั้นจึงได้สติเก็บผลไม้เพิ่มอายุขัยจากนั้นก็ประคองคนที่เหลือที่นั่งพิงกันอยู่ไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ช่วยพวกเขาทำแผลตามเนื้อตัวพวกเจ้ารอที่นี่อย่าเพิ่งไปไหนไกลหากถูกสัตว์ร้ายฆ่าไปกินข้าไม่รับผิดชอบด้วยเราเฟิ่งจิวกำชับพวกเขาจากนั้นเหลือเสือร้ายไว้คอยเฝ้าระวังรอบๆก่อนจะพาอีกหนึ่งตัวเดินเข้าไปในป่าไปกันเถอะพาข้าไปดูต้นผลเพิ่มอายุขัยหน่อยว่าหน้าตาเป็นอย่างไรเฟิ่งจิวกระโดดขึ้นหลังเสือก่อนที่มันจะทอดน่องเข้าไปในส่วนลึกของป่าเสือร้ายตัวนั้นเดินไปพลางถามว่าในท่านต้นผลเพิ่มอายุขัยไม่มีผลแล้วครั้งต่อไปต้องรอถึง 1,000 ปีให้หลังไปดูตอนนี้จะมีประโยชน์อะไรก่อนจะพูดขึ้นอย่างอดไม่ได้อีกว่านายท่านเหตุใดท่านไม่รับผลเพิ่มอายุขัย2ลูกนั้นไว้เล่าก็แค่ผลเพิ่มอายุขัย2ลูกพวกเขาอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตเพื่อเด็ดมันมาข้าเอาของพวกเขามาแล้วจะมีความหมายอะไรยิ่งไปกว่านั้นผลเพิ่มอายุขัยไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับข้าเฟิงจิวเอ่ยอย่างไม่รู้สึกรู้สาอะไรเธอนั่งอย่างสบายใจอยู่บนหลังเสือนายท่านไม่มีประโยชน์กับท่านแต่มันมีประโยชน์ต่อพวกข้านะหากพวกข้าได้กินจะต้องทะลวงขั้นพลัง ขึ้นไปได้อีกหนึ่งขั้นแน่นอน เสือร้ายตัวนั้นรีบบอก เฟิงจิ๋วหัวเราะเบาๆ ขอแค่พวกเจ้าเชื่อฟังตั้งใจเฝ้าประตูดีๆ อย่าว่าแต่หนึ่งขั้นเลย จะทะลวงขั้นจนกลายเป็นสัตว์เทวะขั้นสูงสุดก็ยังได้ เสือร้ายได้ยินก็หันกลับมาโดยสัญชาตญาณ แต่พอมันสะบัดหัวแรงเกินไปทำให้เฟิงจิ๋วเกือบตกจากหลังเสือ เฟิงจิ๋วใช้ขาหนีบลำตัวเสือ ตบหัวมันหนึ่งที เจ้าทำอะไรของเจ้าน่ะ นายท่าน ท่านพูดจริงหรือ พวกเราสามารถทะลวงขั้นเป็นสัตว์เทวะขั้นสุดยอดได้จริงหรือ เวลานี้ดวงตาของเสือร้ายระดับสัตว์เทวะใช้แววตาตื่นเต้นดีใจ มันหันหลังยังเห็นสีหน้าของนายท่านขณะพูดประโยคนี้ พวกเจ้าก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันของสัตว์เทวะแล้วไม่ใช่หรือ นอกจากสัตว์เทวะโบราณข้างกายข้ายังมีสัตว์พันธสัญญาคู่ชีวิตอีกหลายตัวล้วนระดับสูงทั้งนั้น